สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิดาภาเชื้อดำ ชื่อเล่นว่าแพม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านหนองแวง ก่อนที่หนูจะได้รู้จักเจ็ดกิจวัตรความดี หนูมีนิสัยอารมณ์ร้อนอยู่เสมอ โกรธง่ายไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียน วอกแวกพูดจาหยาบคาย ชอบมองเพื่อนในแง่ร้าย หลังจากหนูได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีล 5 หนูได้รู้จักเจ็ดกิจวัตรความดี หนูได้รู้จักการนั่งสมาธิทำให้หนูมีสมาธิจิตใจสงบไม่ขุ่นมัว ไม่วอกแวก มีสมาธิในการเรียน ไม่พูดจาหยาบคายกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์และเพื่อนๆ รู้จักจับดีคนรอบข้างมากขึ้น เช่น ชื่นชมน้องๆที่แข่งขันทักษะร้องเพลงคุณธรรม ชนะเลิศระดับสำนักเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ที่มุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกซ้อมจนประสบความสำเร็จ และหนูมีความประทับใจในการทำชั่วโมงศีลจริงหนอ เพราะทำให้หนูมีสมาธิมากขึ้น และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนๆกับคุณครูทำให้ได้รู้จักความคิดของเพื่อนๆแต่ละคน เช่น บางคนหลังจากเข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีล 5ทำให้ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ มีคลิปตัวอย่างให้ทราบถึงพฤติกรรมที่ดีของเพื่อนๆ ที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีล 5 เชิงคุณภาพ ท้ายนี้หนูอยากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มาร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีล 5เพราะจะทำให้พวกเราเป็นคนดี มีคนเข้าหาเยอะ มีคนอยากคุยด้วย และท้ายนี้ขอขอบคุณมากค่ะ